ครับผมวิธีที่หนึ่ง ทำความสะอาดพื้นผิวครับ น้ำยาล้างจาน หรือว่าน้ำยาล้างเล็บ ได้หมดเลย อย่าให้มีคราบน้ำมันครับ ถูไปเลย เน้นให้ ข้อนี้เน้นหน่อยครับ สติกเกอร์จะอยู่ทนไม่ทน อยู่ขั้นตอนนี้เลยครับ รถบางท่าน ลงแว็กมา อันนั้นตัวดีเลยครับ เอาออกให้หมด ชุดแผงคอบิดคอช่วยด้วยนะครับ ชิ้นงานมันจะเข้าไปข้างใน ทำความสะอาดเสร็จ เช็ด ให้แห้งครับ
ถ้าเกิดจะล้างได้ไหมครับ
จะล้างได้ครับได้ครับ ติดให้เรียบร้อย ล้างรถได้ปกติเลยครับ ของเราเป็นวิธีติดแห้งครับไม่ได้ติดน้ำ
แล้วถ้าเกิดว่า ล้างด้วยน้ำเปล่าตอนนี้เลยได้ไหมครับหรือว่าต้องเช็ดครับ
ล้างน้ำเปล่าก็ได้ครับล้างน้ำเปล่าก็ได้ เช็ดก็ได้
ได้สองวิธีใช่ไหมครับ
ได้ครับได้หมดเลยครับ นี่ทำรีวิวให้ดู มีลูกค้า หลายท่าน เรียกร้องมา จัดให้ดูครับ ออกแบบมาติดตั้งง่ายๆมีน้อง ลูกค้าคนหนึ่งผู้หญิงติดเองครับ ง่ายแค่ไหน ครับผมต่อด้วยขั้นตอนที่2ครับสติกเกอร์ได้ไปมันจะมีแผ่นกันรอยไปให้ครับนี่ ลอกออกก่อนก็ได้ครับ มันจะได้ให้ตัวได้ ครับผม แล้วเราก็ลองทาบชิ้นงานดูครับ ค่อนข้างจะเป๊ะครับ วางมุมให้ดีลองดูชิ้นงานก่อนครับอยู่ประมาณไหน ครับผม พอเราได้รู้แล้วอยู่ขอบ ตำแหน่งประมาณนี้ เราก็ ลอกสติกเกอร์เลยครับ ถ้าจะให้ง่ายลอกทีละครึ่งครับ ลอกทีละครึ่ง ทาบเลยครับ ตามตำแหน่งที่เราดู ไว้เมื่อกี้ ถ้าติดพลาดติดผิดไม่ต้องกลัวครับแกะได้ แกะได้ติดใหม่ได้ อย่าให้โดนฝุ่น สติ๊กเกอร์ แนะนำ ให้รีดจากกลางครับ มีหลายคนบอกว่าต้องใช้ ตัวรีดสติ๊กเกอร์ไหมไม่ต้องครับ ผ้านี่แหละครับ ไล่ไปเลยครับ เน้นจุดโค้งนิดนึงครับ เริ่มเก็บจากจุดโค้งไปก่อนครับ ไล่ลงไปครับ พยายามอย่าไปยืดฟิล์มมันเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะ ย่นกลับ ครับแล้วเราก็รีด ออกไปเรื่อยๆเลยครับอย่าให้มีฟองอากาศ ครับผม ครับผม เสร็จไปละครึ่งหนึ่ง ครับผมต่อไป ไล่ขึ้นมาเลยครับ ขอบไม่มีฟองอากาศ ไม่ย่นนะครับ ไล่ไป ตรงไหนมีย่นมีปูด ตัวช่วยครับ ไม่ต้องไดร้อนครับ ไฟแช็กเรานี่แหละครับ ครับเก็บขอบชิ้นงาน ครับ ไม่ต้องลนนานนะครับเดี๋ยวไหม้ โอเคเสร็จเป็นหนึ่งชิ้นครับผม ชิ้นต่อไปเหมือนกันครับ ทาบเลย ครับอยู่ประมาณนี้ ลอกกระดาษหลังเลยครับ เหมือนเดิมครับ ครึ่งหนึ่ง ไล่มาเลย เน้นจุดโค้งเหมือนเดิมครับ รีดไปเลยครับ ถ้ามีฟองอากาศสามารถลอกดึงมาติดใหม่ได้ครับ รีด เหมือนกับชิ้นแรกครับเก็บขอบตรงไหน ไม่ติดไฟแช็กลนได้เลย ครับ นี้ รีดลงไปให้สนิท ตลอดแนวเลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้น ชิ้นที่สอง ขั้นตอนที่3ครับ ชิ้นที่3ครับลอกเหมือนเดิม นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าทุกคน เอาไปลองทาบดูนะครับมันจะช้อนเก็บข้างในด้วยครับ พยายามตั้งแนวให้ดี ครับได้ลองดู ขอบช่องไฟขอบชิ้นงานจะเท่ากันหมดครับทุกด้านเลย ครับแล้วเราก็ลอกสติกเกอร์ นะครับทีละครึ่งเหมือนเดิมง่ายๆ นะครับวางไม่ได้ ดึงขึ้นมาติดใหม่ได้ครับ ดูมุมให้มันเท่ากัน ครับ เห็นไหม ติดแล้วสามารถดึงออกมาได้ครับถ้าเรายังไม่ได้รีด ครับผมชิ้นนี้จะติดยากนิดนึง มือที่จับใต้สติกเกอร์ต้องมั่นใจนะครับว่าไม่มีน้ำมันสะอาด ไม่งั้นเดี๋ยวสติกเกอร์จะไม่ติดครับ รีดเลยครับ นะครับ ไล่ไปครับไล่ไป ไปเรื่อยๆครับ เน้นขอบเน้นมุมเหมือนเดิมครับ <coughs> ลากมาเลยครับ ครับผม ตามด้วยไฟแช็กเก็บขอบเหมือนเดิม โอเคเป็นอันเรียบร้อยครับ3ชิ้นสวยงาม สวัสดีครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกออเดอร์ครับ วันนี้จะมารีวิว งานจัดส่งชัวร์ครับไม่ต้องกลัว วันนี้72ออเดอร์ขอบคุณทุกๆคนครับที่สั่งออเดอร์กันเข้ามาในกล่องก็จะเป็นแพ็กเกจประมาณนี้ครับข้างในก็จะมี ชุดกันรอยแล้วก็วิธีการติดตั้งรีวิวผมลงไปให้แล้วยังไงก็ลองไปติดตามกันดู แล้วก็จะมีกันรอยในส่วนอื่นเดี๋ยวผมขอออกแบบก่อนสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมีอะไรก็ฝากติดตาม ในกลุ่มได้เลยครับขอบคุณมากครับ